วันนี้มาลองเข้าหมาย ซุ้มเหวนรกครับ เหวนรกเหวนรกไม่ได้เข้ามานาน ยังไม่มีผลงานเลยนะ ข้างนอกลมแรงครับวันนี้ ลมแรงจัด ลมแรงก็เลยเข้าซุ้มดีกว่า ลองตื้อดูครับ ลองตื้อดูสักพักถ้าไม่ดีก็หาย้ายซุ้ม ซุ้มก็ไม่มีให้ย้ายแล้วครับจะหมดแล้ว เดี๋ยวลองเฝ้าดูครับ จะดูก่อนจะว่าน เพราะที่นี่มันจะมีชะโด ถ้าไม่มีตัวอะไรก็จะว่านดู อีกแล้วอีกแล้ว อยู่เลยครับอยู่เลย เข้ามาเร็วเลยครับ หวานแป๊บเดียวโผล่เลย นิ่งเลยอะ ขัดแล้วน่าจะขัดกระดูก ขัดกระดูกขัดกระดูก ใหญ่ครับใหญ่ใหญ่ใหญ่ เสียงไม่ดังมากเดี๋ยวอาจจะได้ยิงตัวต่อไป เดี๋ยวต้องเอาขึ้นมาเงียบๆครับ เอาขึ้นมาเงียบๆ ไม่ให้มันดัง ขัดกระดูกขัดกระดูก เอาขึ้นเงียบๆเอาขึ้นเงียบๆเผื่อมีมาอีก โอ้ใหญ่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 5 โลครับ5 โล ตัวผู้5 โล เดี๋ยวนั่งต่อครับ ได้แล้วครับ1แต้มนั่งแป๊บเดียวก็มานะครับของมัน จะได้มันก็ได้ง่ายๆครับไม่ได้เข้ามานานครับ กอนี้เป็นอีกกอหนึ่งครับที่ไม่ค่อยได้เข้าครับ เอาขึ้นไม่ยากครับตัวนี้เดี๋ยวเฝ้าต่อ เผื่อมีมาอีก เงียบเลยครับ น่าจะเป็นจ่าฝูง <laughs> จ่าฝูงโดนเล่นไปแล้ว ตัวเล็กตัวน้อยก็ไม่มีมาเลย ไม่มีเดี๋ยวเราก็กลับครับ เหลือเฟือครับ ตัวนี้ตัวเดียว เต็มตู้ <laughs> ผมกินปลาแรดผมจะ เน้นหัวนะครับ หัวนี่ต้องกินก่อนเลย หัวนี่ต้มยำอร่อยมากครับตรงนอมัน ส่วนนอส่วนคางมันจะเป็นวุ้นเลย ของอร่อยมันอยู่ที่หัว เดี๋ยวกลับนะครับ เก็บของ
ครับเดี๋ยวดูผลงานนะครับก่อนจะดูผลงานเดี๋ยว ดูปืนกันก่อนครับ ช่วงนี้ผมจะแนะนำอุปกรณ์ต้นคลิปแทบทุกคลิปนะครับช่วงนี้เพราะว่าเพื่อนๆถามกันมาเยอะว่าอุปกรณ์อะไรก็เลยจะอธิบายไว้ต้นคลิปเลยนะครับแต่ก็ยังมีบางท่านหลงถามมานะครับ <laughs> เดี๋ยววันนี้คลิปมันสั้นครับเดี๋ยวจะบอกอุปกรณ์เลย อุปกรณ์ยิงปลาแรดวันนี้ครับวันนี้ ก็จะเป็นปืนกำคอประดูช่างอุทัยนะครับชัก70ชัก70นะครับยืดมาถึงเงี้ยงนะครับ70นะครับบอกนี้ ชัก70ปีก45นะครับ ทิ้งปลาย40ก็สาย PE 200นะครับสำหรับเข้าซุ้มกอไผ่200ดอกก็เป็น เงี้ยงพับหัวพอกนะครับ40เซน5มิลนะครับ5มิล ยาง14มิลนะครับตัดย่อนๆนะครับอยู่ในที่แคบขึ้นยางยากครับไม่ต้องแรงครับยิงใกล้ๆ ถ้ายางแรงก็ข้ามไปหมดครับไปโดนลูกกระโดด ตัดอยู่16 17นี่นะครับประมาณนี้ย่อนๆ14มิลนะครับ ครับเดี๋ยวมาดูปานครับ อ๋อลืมแว่นตานะครับจะบอกทุกคลิปนะครับช่วงนี้ก็ใช้แต่แว่น โพลาไรท์ตัดแสงของพานเอกคนบนดอยครับทรงสปอร์ตนะครับทรงสปอร์ตใส่ดีครับมันจะตัดแสงแววข้างๆนี้ได้ครับ ยิงในพุ่มยิงในอะไรก็ได้หมดมันเป็นเลนส์ออโต้นะครับ มาดูตัวกันเลยครับ ปลาแรด ปลาแรดครับหน้าตามันจะน่าตกใจนะครับเวลามันโผล่ขึ้นมานะมันจะไม่ค่อยเหมือนปลาเท่าไหร่มันจะไม่หน้าตานะไม่น่ารักนะครับ โผล่มาแต่ละทีนี่ อย่างกับสัตว์ประหลาด ตัวผู้ครับใหญ่แต่ไม่อ้วนนะสไตล์มัน ครีบเคิบใหญ่หัวโต มอมแมมหน่อยเดี๋ยวค่อยไปล้างครับ โอ้ อุ้ย gripper ก็คีบไม่ได้ครับต้องอุ้มเอา นี่ครับ ใหญ่ครับ เข้ากระดูกกลาง ตัดกระดูกกันนิ่งเลยนะไม่ดิ้น ไปเดี๋ยวไปล้างปลาทำกันครับ นี่ครับครีบหูนี่จะขาวนะครับตัวผู้ ก็ส่วนใหญ่ก็จะดูถ้าเกิดมันเป็นปลาเผือกครับครีบหูดูไม่ได้ก็จะดูคางเนี่ยคางจะทูมนะครับ คางจะหนา ตัวเมียก็มีนอเหมือนกันแต่ว่า ตัวผู้นอจะใหญ่กว่าแล้วก็คางเนี่ยลูกคางเนี่ย หนาเนี่ยอร่อยครับตรงนี้ครับ แถวนี้มันนะเป็นวุ้นเลย เดี๋ยวมาดูน้ำหนักกันครับ 0 โอ้โห5 โล 2นะครับ5190ครับตีว่า5 โล 2นะครับ เลือดมันออกไปมั่งอะไรมันไปมั่งนะ5 โล 2ครับ ใหญ่ครับตัวนี้ นี่ครับนี่ครับ ใหญ่ใหญ่จริงนะครับ สองฝ่ามือ ใหญ่จริงมาเร็วยิงเร็วนะครับเพราะว่าดูแล้วมันเปรียวครับ มันเข้ามาถึงโผล่พรวดแล้วหายไปเลย เปิดกล้องรอพักนึงมันก็โผล่อีกพรวด มันเป็นปลาเปรียวนะครับตัวผู้มันจะกินอาหารระแวงไม่เหมือนตัวเมีย โฉบพันหน้าก็ซัดเลยครับ ตรงนี้แผลออก เข้ากระดูกก็ไม่ดิ้นแหละ มาพบกันใหม่คลิปหน้าครับพรานปลาซุ่มยิง